ก็ d-max เครื่อง สามพัน ครับ ก็พวก Direct อ่าโห Direct สามพัน d-max คอมมันเร็วนะครับ ท่านอย่าเพิ่งไป เอ่อทำกับเกี่ยวกับเพิ่มแรงม้าอะไรนะครับ แค่เดิมๆนี่ก็รอบเหลือสนั่นนะครับ ถ้าถ้าไปทำเพิ่มแรงม้าแรงบิดจูนอะไรพวกเนี้ยโอ้โห เครื่องนี่แทบทะลุ เครื่องนี่แทบแทบจะแยกออกจากกันนะ <laughs> ปกติเครื่องมันก็ค้างแล้วนะ นะครับ รถจะเร็ว รถจะแรงอยู่ที่เฟืองท้ายนะครับ แรงอ่ะ มันแรงอยู่แล้ว แต่มันไม่เร็ว เร็วได้อะไรบ้าง หนึ่งครับ ประหยัดน้ำมันครับ สอง อ่า ถึงเป้าหมายไวครับ ประหยัดน้ำมันนี่อันดับแรกเลย ท่านใดที่ว่า เปลี่ยนเฟืองท้ายไปเนี่ยแค่สองตัวเนี่ย จำเป็นมากนะครับ ท่านใดที่เลื่อนผ่านมาเจอคลิปผมเนี่ย อย่าเลื่อนผ่านนะครับ ก็แวะมาเปลี่ยนกันได้เลยนะครับ ผมอยู่สระบุรีหินกองหนองแค นะครับ เปลี่ยนไปแล้วรอบ สองพัน ก็ได้ร้อยยี่นะครับร้อยยี่ร้อยประมาณนี้เลยนะครับทุกคัน เครื่องมันใหญ่ ถามว่าหนักไหมไม่มีหนักครับ เพราะว่าแรงบิดในรอบต่ำมันเยอะ นะครับ เฟืองท้าย แล้วยิ่งยิ่งปีใหม่ยิ่งตับต่างจังหวัดนี้รู้เรื่องเลยครับ ไปแต่เครื่องครับ อ่าอย่างเช่นกับ d-max สามพัน นะครับ ดากอน สามพัน อ่าไดเรก แล้วก็ดากอน สองพันแปด นะครับ โซนเนี้ยถ้าเปลี่ยนเฟืองท้ายเนี่ยโหโคตรประหยัดอะแล้วก็มีก็ห้าเกียร์ก็วีโว ตัวไอวีโก้อะไรพวกเนี้ยนะครับ ถ้าเน้นประหยัดนี้โดยตรงนะครับ รับประกันครับประหยัดน้ำมันนะครับ พอเสร็จเฟืองท้ายอัตราทดแล้วมันเร็วแล้ว เราจะไปทำอะไรก็ได้ตอนนี้กับเครื่อง เพราะว่าแค่เดิมๆนี่ก็สงสารมันแล้วนะ สงสารมันแล้ว เครื่องมันค้างรถมันไม่ไปอ่ะมันไม่ทะยานอ่ะรถอ่ะ แทบแทบจะคุยกับถนนได้เลยนะครับ เนี่ยสองตัวเนี้ยจำเป็นมากนะครับ ท่านใดที่ว่า มองหา ดูรอบอยากได้รอบให้มันต่ำให้รถเครื่องไหลไม่ต้องใช้รอบเยอะรอบสูงเนี่ย ตัวนี้เลยครับเฟืองท้ายตัวนี้เลยนะครับสองตัวนี้เลยจริงๆ ไม่ต้องไปทำอะไรเลยนะครับตีนต้นตีนปลายก็ดีขึ้น นะครับตีนต้นตีนปลายขึ้น ดีขึ้นแน่นอนครับ พุ่งปดปาดเลยครับทุกคันนะครับ ก็สนใจก็โทรมาหาได้นะครับสวัสดีสวัสดีครับ